สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ ค่ำแล้วพี่น้องนะครับ เย็นวันที่ 27 มิถุนายน 2568 นะครับ กำลังจะเดินทางกลับเข้าไปบ้านนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมากับแม่หมูท่านผู้ชม เดินทางออกมาตั้งแต่เช้าพุ้นละพี่น้องนะครับ มื้อนี้นำน้ำนะครับมาถวายครูบาวัดป่านะครับ จำนวน 20 แพ็คน้ำดื่ม สาธุบุญกับ FC นะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญถวายน้ำกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่านะครับ มื้ออื่นก็จะเดินทางไปถวายปู่ 72 นะครับ จำนวน 40 แพ็ค ถวายน้ำดื่มด้วยพี่น้องเด้อ สาธุบุญนำนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานเจริญรุ่งเรือง เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับ กำลังจะเดินทางกลับนะครับ จะพาแวะตลาดนำท่านผู้ชม มื้อนี้มาทางอำเภอส่องดาวนะแม่หมู
ค่ะ
กำลังค่ำพี่น้อง
ฝนก็จะตกที่บ่าวเฒ่า
นะครับ จะพาแวะตลาดจักหน้อยพี่น้อง พาย่างเบิ่งตลาดจักหน้อยพี่น้อง แวะหาเบิ่งกับข้าวนะครับ ไปฝากพี่สาวยายจอย ฝากเจ๊ลอตเตอรี่แน่พี่น้อง ถ่ายเบิ่งจักหน้อยเท่านั้นละ
มื้อนี้เขาจะไปตลาดใดมื้อนี้
ตลาดส่องดาว
ไปตลาดส่องดาว โอ้ ค่ะ
พี่น้อง เห็นแม่หมูท่านผู้ชม ว่าเจ๊ราชบุรี
โอ้ย เพิ่นให้มาแล้วบ่าวเฒ่า
เพิ่นโทรมาหาแม่หมูแล้วบ่
เพิ่นโทรมาหาแม่หมูแล้ว เพิ่นว่าเอาเงียบๆ เพิ่น
คือว่าสั่งให้บ่าวเฒ่าเองนะก็
เพิ่นบอกว่าทุ่มเลยงวด
ให้บ่าวเฒ่าทุ่ม
ค่ะ
นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เนาะ
ค่ะ
จังไปชมไปฟังกันอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ
จังไปพ้อกันอยู่บ้าน
เห็นแม่หมู แม่หมูบอกนะครับท่านผู้ชม
คันบ่าวเฒ่าได้ยินนี่ติ จะฮ้องเลย
จะฮ้องอีกแล้วพี่น้อง มีแต่ฮ้อง
มีแต่จะฮ้อง
นะครับผม
อย่าฮ้องเด้อ ถ้าได้ยิน
เจ๊ราชบุรีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เห็นเพิ่นบอกแม่หมูว่าให้เอาเงียบๆ
ค่ะ
แต่จังใดจังไปฟังไปชมนำกันนะครับผม หามักหาชอบเนาะ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ เพิ่นได้ไว้คักแล้วบ่
เพิ่นว่าคักอยู่เด้งวด
เพิ่นได้ไว้คักแล้วบ่
ค่ะ เพิ่นได้มาคักอยู่ จังถ้าไปฟังนำกัน ฝนก็จะตก
เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าในพี่น้อง มื้อนี้เดินทาง ค่ะ ฝนตก ฝนตกมัดเมื่อพี่น้องนะครับ นี่แหละนะครับ ครูบา แต่ว่าเข้าพรรษากะว่าแม่หมูว่าจะมาถวายเทียนพรรษานี่บ่
แม่น แม่หมู ค่ะ ว่าจะมาถวายเทียนพรรษาอยู่นี่แหละ
บ่าวเฒ่าก็ว่าจะมาทำบุญอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ ค่ะ ช่วงเข้าพรรษานะครับ แล้วก็หลังวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เดือนหน้านะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ ก็จะได้มาสร้างไอ้
หอปู่
หอปู่ปะขาวสร้างหอให้ปู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ
หอปู่
เพราะว่าหลังกลางเดือนหน้านี่พี่น้องจะได้สร้างให้ปู่เลยนะครับ สาธุบุญนะครับผม จังถ่ารอเบิ่งนะครับว่าเป็นมื้อใด
โอ้ย ยุงกะไร
อ้าว พี่น้องจะเดินทางแล้วท่านผู้ชม มืดฟ้ามืดฝนมาคือฝนจะตก จะพายางตลาดจักหน่อย
ค่ะ ไปย่างตลาดก่อน
ผู้เพิ่นมักก็มีเด้อพี่น้อง ผู้บ่มักก็มี
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ว่าย่างซ่าๆ แน่เด้อ
พาถ่ายให้เบิ่งแน่พี่น้อง ค่ะ เบิ่งเห็ดเบิ่งนั่นพี่น้องนะครับ ถ่ายจักหน่อยเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับ อาจจะจังไปฟังนะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้เบิ่งแน่พี่น้องจัง นะครับ
เห็ดละโงก
<laughs> นะครับ เอาจังไปพ้อกันอยู่ตลาดนะครับ แล้วก็จังพุ้นละ ไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชมนะครับผม ชมมาฮอดตลาดแล้วนะครับ ตลาดสดอำเภอส่องดาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พามาแวะตลาดจักคราว เห็ดก็ยังมีอยู่ เห็ดไข่ เห็ดเผิ่งบ่ยาย เห็ดไข่ เห็ดเผิ่ง เห็ดละโงกพี่น้องนะครับ เห็ดก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แมงจีซอนครับ จักบาทละยายเนี่ย กล่องละเท่าไหร่ก็ 40 ท่านผู้ชมนะครับ แมงจีซอนนะครับผม เอา ย่างเลาะตลาดจักคราวท่านผู้ชมนะครับผม พาเบิ่งเห็ดครับ เห็ดฟาง เห็ดฟางก็มี เอาเห็ดฟางไปซุปบ่ นี่จานเท่าไหร่นะแม่ค้า จานละ 40 พี่น้อง เห็ดฟางนะครับ พาย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พาชมก่อนนะครับ พาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ แมงจีซอนคือหลายแท้นี่ แมงจีซอน เห็ดนางฟ้า ธรรมดาเห็ดคุณแม่นี่เพิ่นหลาย อันนี้เห็ดไข่นะครับเนาะ หมกหยังเนาะครับนี่ หมกหยังนี่ ฮวกนาเฮานี่บ่ หมกเท่าไหร่
40 บาท
เอาเปิดให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งแหน่ หาเพิ่นอยากเอาไปพี่สาวหมก ฮวก ฮวก ฮวกนา
บ่แม่นฮวกกบเด้อ
เอาติ
ฮวกกบขายไปเลย
เอา โอ้ย มันฮวก นึกว่ามันฮวกกบ คันว่าฮวกกบว่าจะเอาฮวกกบไปเพิ่นหมก อันนั้นเพิ่นหมกหยังน่ะ
หมกหน่อไม้สดค่ะ
หมกหน่อไม้สดติ โอ้ย นึกว่าฮวกกบพี่น้อง เออ มาบ่ทัน
มื้อวานนี่เจ้าบ่มา เออ เจ้ามื้อวาน
โอ้
ข่อยเว้าอยู่ แต่เจ้าคือบ่มา เอามื้อก็ว่าเพิ่นเฮ็ดหลายๆ
โอ้ แต่ว่าเห็ดบ่หลายเนาะมื้อนี้ เห็ดบ่หลายพี่น้อง หมก อันนี้หมกหน่อไม้สดบ่ครับผม
จ้า
หมกหน่อไม้สด หมกเท่าไหร่ล่ะครับ
หมกละ 10 บาทค่ะ
เอ้า หมกหน่อไม้สด หมกละ 10 บาท พี่น้อง
ใส่หมูบ่ค่ะ
บ่ค่ะ หมกธรรมดา
หมกแต่ธรรมดา หมกแต่หน่อไม้ เอานะครับ หมกหน่อไม้
โอ้ย มื้อวานเนี่ยข่อยยังถามอยู่ ผู้เจ้าคือบ่มา สำหรับคนได้ลูกกบหลายมื้อวาน
ไปฝากพี่สาวก่อนพี่น้อง หมกหน่อไม้นะครับผม หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้สด สามห่อท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมมาเอา จ้า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมมาเอา เออ ท่านผู้ชม พามาเบิ่ง พามาเบิ่งเห็ด เห็ดกอใหญ่นี่ โอ้ย พูดนะ พี่น้อง สะออนบ่ เออ เอาไปแกงเนาะ แต่ว่ามันอาจ คุณพี่น้อง เห็ดกอบ่
จะล้างได้บ่ล่ะหู
เห็ดกอพี่น้อง ยังมีอยู่
งามเนาะ เห็ดกอแดง
เออ ข่าก็หลายหลาย ข่าอ่อนท่านผู้ชม ข่าอ่อนก็หลายหลายนะครับ ไก่ก็หลาย เออ
โอ้ นี่ดิ
เอ้า นี่หมกยังนี่
หมกปลาซิวค่ะ
หมกปลาซิว หมกปลาซิวบ่
หมกละ 10 บาท
หมกละ 10 บาท พี่น้อง หมกปลาซิว โอ้ หมกปลาซิว
หมกซิวหางแดง
หมกละเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
หมกละ 10 บาท เอาสองหมก พี่น้อง ซอยแม่ค้า หมกปลาซิวหางแดงบ่
ติดตามตลอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมถ่ายฮวก อันไหนแม่หมู
ฮวกนาเฮา
ฮวกกบบ่ ฮวกกบ ฮวกนาพี่น้องนี่
ฝนตกมา
นี่ นี่ฮวกนา อ้าว ท่านผู้ชม พาเลาะเบิ่งจะคราว เดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่บ้านพี่น้องนะครับผม มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชม ให้แม่หมูไปเอิ้นเจ๊ลอตเตอรี่ ว่าเจ๊อยู่บ่ โอ้ ช่วงนี้คือพักผ่อนนะเจ๊ ค่ำแล้วพี่น้องบ้านเฮานะครับ 5 โมง 5 โมงเย็นเลยพี่น้อง
พักผ่อนแม่บ่าวเฒ่า
บ่ เย็นวันที่ 27 มิถุนายน 2568 อ่ะ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
ดีค่ะ
ครับ เอิ้นเจ๊มาเอากับข้าวพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าสั่งน้ำนะครับ มื้อเช้า อันนี้ 40 แพ็คนะครับท่านผู้ชม สาธุบุญกับเอฟซีนะครับ แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เพิ่นฝากร่วมถวายน้ำกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเดินทางไปถวายปู่ 72 นะ เพราะว่าปู่ 72 เพิ่นก็ไปทานทอพี่น้อง
เอา สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
เจ๊
ค่ะ นอนหัวตะ
พูดนะ มักบ่ใส่
เอ้า ผู้ใดซื้อใส่ แม่หมูคักๆ
แม่หมู แต่ว่าผมก็เลยบ่ได้เอามา เออ
บ่เป็นหยัง
เอ้า มื้อนี้เจ๊
โอ้ ซุปหน่อไม้
หน่อไม้มาซุปได้ท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้เลาะตลาด แต่ว่านี่ใจพี่สาว เดี๋ยวจะย่างไปให้พี่สาว อันนี้หมกหน่อไม้ อันนี้หมกปลาซิว แล้วก็หน่อไม้ต้มนะครับ อันนี้ของเฮาซุปหน่อไม้
อ๋อ ซุปอันนี้
ซุปเห็ดฟาง
เมนูซุป
แล้วก็ตำบักถั่วนะเจ๊ มันเฮาง่ายๆพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ซื้อพริกป่น
ย่านมันบ่สด
ย่าน เออ
ยังมี
มีอยู่บ่เจ๊ ย่านมันหมดพี่น้อง เออ
มีค่ะ
เอานะครับ แม่หมู
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
ว่า
เจ๊ราชบุรี
โอ้ แม่น
เพิ่นว่าจังไดเออ
เพิ่นว่าจังซี่บ่าวเฒ่า
เพิ่นว่าจังได
เออ แรกเพิ่นว่าบอกแม่หมูกับบ่าวเฒ่านี่
เออ
อิหยังล่ะเจ๊ เอาเจ้าขึ้นไปหยัง
เออ
บอกแม่หมูกับบ่าวเฒ่าว่า
เออ
ให้เอาไว้เลยว่าซั่น ทุ่มเลย
ให้ทุ่มเลย
แม่น
คือจะคักแท้ล่ะ
จังว่าคือสิคักสิแน่
คือสิคักแท้
เพิ่นก็ว่าคักอยู่เด้
บอกหยังเอาเงียบๆเลยบอกเพิ่นว่า
เพิ่นที่แรกเพิ่นบอกว่าพากันเอาเงียบๆโลดว่าซั่น บาดนี้แม่หมูก็เลยว่า เอาเจ๊เลยว่าจังซี่ ผู้เพิ่นถ่าเพิ่นคอยก็มีดีว่าซั่น
ผู้เอฟซี โอ้ พี่น้อง
มีอยู่บ่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่ากะซั่นกะแบ่งปันเอฟซีนำ เพิ่นว่าจังซี่
ตัวใดล่ะ
จังใดแม่หมูกะขอบบุญขอบคุณ
ขอบคุณเจ๊ราชบุรีนะพี่น้องเด้อ
เจ๊ราชบุรีก็จะว่าเจ๊ลอตเตอรี่
เจ๊ลอตเตอรี่นี่แหละ
เจ๊ลอตเตอรี่อยู่นี่
จังใดช่วงนี้คือได้นอนเว้นดีแท้
เอาพักผ่อน
พักผ่อน
พักผ่อนค่ะ
เออ
มันนั่นลอตเตอรี่เหลือบ่หลาย
บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง เพิ่นเลยว่าก็เป็นเลขเพิ่นได้มานั่นล่ะ บ่าวเฒ่า แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องถามว่าเอามาจากไส เพิ่นว่าลองเบิ่งงวดนี้ เพิ่นว่าจังซี่
ตัวใดล่ะ
ค่ะ 250
ตัวไหนก็
250
อุ้ย คือเป็นตัวมากเท่
250 ว่าซั่น
ตัวนี้
เออ
มาแท้งวดนี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าฝากบอกบ่าวเด้อแม่หมูซะ
250
แม่น 250 แล้วก็จะมี 50 กับ 51
50 51
ค่ะ
เอา
แล้วบัดนี้อีกเลขตัวหนึ่ง เพิ่นได้มา แม่หมูก็ยังตกใจเลยว่า สมาคือกันแท้ แม่หมูว่า
จังได๋คือว่าคือกัน
สามตัวคือกันเลย
เออ
เพิ่นให้มาอีกชุดหนึ่ง
เพิ่นได้มาแต่ไส
เพิ่นว่าเป็นเลขฝันของเพิ่น
เลขฝัน
ค่ะ เป็นเลขฝัน เพิ่นให้มาชุดหนึ่งคือ 034
034 จังได๋คือว่าเป็นเลขฝันเพิ่น
ค่ะ
จังได๋เพิ่นได้ตัวนี้มาบ่
เพิ่นได้ตัวนั้นมาก่อน ค่ะ เลข 5 โอ้ อัน 250 เห็นบ่ แล้วเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็มาฝัน ฝันเกี่ยวกับลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วเป็นเลขฝัน
เป็นเลขฝันเพิ่น
034
ค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าไปหลาย เพิ่นก็ว่าตัวนี้ลองเบิ่งอีกชุดหนึ่งค่ะ เพิ่นตัดให้มี 34 สามตัว 034
เอาท่านผู้ชมนะครับ ก็คือที่เพิ่นเน้นมานี่คือ 250
250
เพิ่นได้ตัวนี้มาแล้วเพิ่นฝันดีบ่หรือจังได
เพิ่นก็บ่บอก เพิ่นก็มีแต่เลขฝันซื่อๆ
อ๋อ ก็เลยว่าได้เลขฝากเลขฝันอีก เลขฝันอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
034
034 ค่ะ
เอานะพี่น้อง
ว่า โอ้ จะมาตรงกันกับของแม่หมูแท้เนาะซั่นเนาะ
นะครับ 250
แม่นค่ะ
สองตัว 250 สองตัว 50 51
50 51 ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวไหน
034
034
34
34 เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม นี่แหละ อู้ คือนั่งพอดีแท้ละเจ๊
เนาะ พอดี พอดี
นั่งกอดถุงหมกถั่ว
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะเอาไอ้หมกนี่ไปพี่สาว เอาเจ๊นี่ ต้นหอมลืม ต้นหอมไปนำ
ค่ะ
เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เจ๊ราชบุรีนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าบอกบ่าวเฒ่ากับแม่หมู เอา นับมั่นใจนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ถ้ามักถ้าชอบเด้อพี่น้องเด้อ ถูกใจตรงใจนะครับ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เจ๊ราชบุรีนะครับ เพิ่นโทรบอกแม่หมูนะครับ ได้มาคัก 250 นะครับ ชุดที่เพิ่นได้มาคือ 250 พี่น้อง 50 51 034 นี่เป็นเลขฝันเพิ่นนะครับ 034 34 นี่เป็นเลขฝันนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอา นี่แหละเมนูมื้อแลง
แม่ดังไฟ
เบิ่งทรงคือเจ๊นอนอยู่บ่เจ๊
นอนหัวตะติด แม่หมูเอิ้นเจ๊ไปไส เจ๊ก็เลยลุก
เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ ค่ะ เจ๊ราชบุรีนะพี่น้องเด้อ ค่ะ นะครับ ขอบคุณแม่หมู
งาม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอานี่ไปให้
สวยงามมาก
ให้พี่สาวก่อน ไปให้ ไปเจ๊ย่าง
เจ๊ย่างเนี่ย เจ๊ก็
ย่าง ย่าง
ไปดังไฟ ดังไฟต้มมันนี่ก่อน
เข้าไปหาเห็นพี่สาวนี่
เอาลืมใส่รองเท้า
ยายเนาะ <laughs> ยายน้ำตาร่วง หมู่บ้านได้หมูมาแหละพี่น้อง หมู่บ้านก็บอกให้ยายจอยแบ่งให้พี่สาวนำ แบ่งแล้วบ่ เออ เอา สวัสดีสองเฒ่า ยายจอย ยายน้ำตาร่วง มื้อนี้ได้หมกมาให้
หมกมาให้
หมกหน่อไม้ หมกปลาซิว
ปลาซิว
เออ แบ่งกันเอา
หน่อยอยู่ว่าเอาหมูแล้ว
เอาหมูแล้ววะ เอาแบ่งไปกินก็ได้ตัวน่ะ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้สามหมกพุ้นนี่น่ะ
หน่อไม้นี่
เออ หมกหน่อไม้สามหมกพุ้นนี่น่ะ หมกปลาซิวก็เอาก็ได้
หมกหนึ่ง
หมกหนึ่งน่ะ หน่อไม้ต้มนี่มาไว้ให้ยายจอยหาแล้วอยากแกง นี่ อุดหนุนซอยยายอยู่ตลาด
หมกปลาซิวหมกหนึ่ง
เออ เออ หมกหน่อไม้ไปกินก็ได้ เออ นี่แหละ เอานะครับท่านผู้ชม ท่านนึ่งข้าวแล้วเหรอวะยายจอย
เรียบร้อยแล้ว
นึ่งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
แต่ว่านซื้อหมูมากเลย อ่ะ ว่านไอ้ยายน้ำตาร่วงมา ไอ้ดำนาเรียบร้อย
เรียบร้อย
สามเขาหมู่บ้าน
ไปสามเขาบ่
เออ มันจะลงไปละ
เอานี่แหละ ก็เลยมื้อนี้ ตลาดก็บ่ค่อยมีหยังมื้อนี้พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ได้ไอ้
ฝนตก
บ่าวเฒ่าก็ได้หน่อไม้มาซุป กับซุปเห็ดฟาง ซุปเห็ดฟาง นี่ละ กินง่ายๆ
แม่น
เออ
เอาหมกปลาซิว
เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ